ไอ้ก้าวไปดูรีวิวให้หน่อยดิ20ตัวแคปรูปให้หน่อยดิ
ฮัลโหล ไอ้อะไรให้พี่ลาขับอะไรผมขับพี่
ไอ้ซ่อมนาโนที่โต๊ะ20ตัวใช้ของเท่าไหร่บ้าง
เข้ารถไฟฟ้าไปเดี๋ยวรถไฟฟ้าไป
ไอ้เบคอยู่เบลพี่เลยครับแม่
เอาจะไปด้วย
ไอ้เบคแคปส่งมา
ไม่เอางั้นไปก่อนกูจะเดี๋ยวกูค่อยลองเป็นคนขับไปก่อนเลย
ของ มันลั่นขนาดนั้น
อะไรกูไม่ได้เป็นคนขับ
ลายืมเทสแลกก่อนนะ ไปเอารถก่อน
ได้เพื่อนเอากุญแจเลยไหม
มาเนี่ย
ไอเนี่ยให้กูพิมพ์ให้ปะเบอร์อะไร
กล่องซ่อมคนละ20
กูจำได้ไอเนี่ยให้กูพิมพ์ให้ปะกูจำได้
ไม่มีกล่องอ่ะอยากซ่อมมันว่ะ เออมึง
เบอร์อะไร
มีกล่องปะไอ้เก้า
2296
ไอ้เคียนี่วุ่นวาย
คือกูไม่อยากแบบอันนั้นนะละคือตอนกูขับตอนอยู่เสียไม่ได้อะที่วัดอะ
อะไรมึงมีด้วยเหรอเนี่ย
22แล้ว
อ่ะ
12296
แต่ก่อนกูขับออตี้ชิดซ้ายเลยแต่ก่อนเนี่ย
ขอขับเลนลี่ดิขอขับเลนลี่ดิ
ไอ้หมูมึงเอามันไปเก็บดิ
ไอ้คิมไปรอข้างในบ้านอย่าดื้อดิลูก
ลูกมึงเหรอ ลูกคนเหี้ย เฮ้ยกูจะซ่อมรถ เฮ้ยมันเหมาะเพลงมันเหมาะเพลงอะไรวะไอ้หมูเพลงเนี้ยรถคันนี้มันเหมาะเพลงอะไรวะ
โตเกียวไงโตเกียว
ไอ้โตเกียวคืออะไรวะโตเกียว
ไม่มีเฮียไม่มี คิมก็ไม่มีผมให้บิ๊กซ่อมให้เนี่ยรถเราอะ
รุ่นใหญ่อะเขาไม่พกกล่องซ่อมพี่
รุ่นไหนวะไอ้คิม
เบิกมึงต้องเบิกรถลงมานะเก็บ special คิวด้วย
กูขอไปของอากินะนะ
ไม่รู้ว่าเนี่ย น่าจะแค่นี้
ต้องคิดละมึงขับ R8 ละ
เหรอ นี่ให้ผมหาแบบ
ใช่เพราะว่าเดี๋ยว
กลัวมันจะชินเกินนะดิเฮีย
สลับกับเฮีย
ไอ้หมูขับอาแปดก็เออร้อยดิ
ไม่มันจะชินเกินดิไม่ชอบอ่ะ
จบขับ
ชอบเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
เรื่องเยอะ
โอ้โห
อะไรนะเฮีย
คาน
มา
ผมอุ้มสี่
เอาแต่คานไปแดก
ผมไม่อยากจะพูดแล้วไอ้ตอนต้องบอกไอ้ถามไอ้เจอป่ะ
มา
เอ๊ะมาของดิมา
ใครมีรถโลมาเอาของหน่อย
กลัวดิฟด้วยนะกลัวเหมือนในหนังเลยเนาะ
ใครมีรถโลมาเอาของหน่อย
รถหนึ่งแล้วพี่ผมไปเบคอยู่ร้าน
ไม่มันขนแค่นี่หลักๆอะ special คิวมันพออยู่แล้ว
ฮัลโหลเดี๋ยวผมเบิกรถโลผมขอสักคนเดี๋ยว
ปัญญา
เดี๋ยวพี่ให้นาโนเก่า
ดิฟไม่ได้วะ
มา
ใส่กดใช้ไปแล้วอ่ะเหลืออยู่100 นึงอ่ะตั้งแต่เมื่อวาน
รถหายไปดีเลยพี่มา
เอามาเร็วๆยืมก่อนเดี๋ยวไอ้เหนียวมันละนั้นมันหลายคน ไอ้คิมเมอร์รถโลใหญ่ดิมันพอเหรอไอ้เหนียว
แล้วนี่ไม่ใหญ่เหรอ เดี๋ยวคันเดียวเนี่ย
ปัญญาอ่อนเอ้ย
แล้วก็
เรื่องรวมมายืมมึงดิ300โลอ่ะ400โลอ่ะ
หนึบพื้นจัดเลยว่ะไอ้เหี้ย
มันหนึบขึ้นป่ะโจ
ด้วยเก็บอย่างเดียวเต็ม
มันยังปรับได้อีก
ปรับได้อีกเหรออีกกี่ค่าถามยัง
ไม่ได้ถามอันนี้เขาแค่เอามาให้ลองเฉยๆ เข้า32อ่ะ
เอาแบบท่อ32มาคืนเลยโจบอกไปเงี้ย
กูถามแล้วเขาถามว่าเอาแค่32เองเหรอไม่เอาดีกว่านี้เหรอ
เอาแล้วรออะไร
มันชอบพูดอย่างนั้นแหละ
งั้นแหละ
สุดท้าย ลองยิงยางไหม
เบรกที่แบบ
ทำไมวะไอ้จอนั้นไม่ใช่
ชี้
ไม่ลองยิงยางไหม
ชี้เอาเดี๋ยว
ยิงยางเหมือนไอ้นี่ เหมือน32เอายางไหน
ยางไหนก็ได้ยางหลัง ไม่แตกไม่แตก เฮ้ยเหมือนแล้วว่ะเหมือนแล้วว่ะเอา
โอ้โหเหมือนเหี้ยอะไรเนี่ย แตกยังไว ไปยังแตกไปไม่ค่อยเดินหรอก
คิวใครอ่ะ
ตัวไอ้เหี้ยคิดไม่ล็อก ไอ้คิดไม่ล็อกไอ้เหี้ยโบ
เอาไปดิ
ได้อยู่นะแตก
โคตรเวอร์เลยว่ะ
ทำได้ชิว
ขนไอพี่ด้วยได้ปะพอปะ800อ่ะอีก800อ่ะ special อ่ะ พอปะ
ไอโจแตกอย่างเดียว ถ้าขับโหดอ่ะมึงน่าจะได้อยู่ละ
ไม่น่าพอนะ เมื่อกี้หนึ่งในอันนี้แหละ
กด AS อ่ะ AS อ่ะ AS อ่ะ
แล้วรถโล
ไม่ต้องไปเอาเขาปะเนี่ยไอ้วัน
เอาดิ
ซ่อมโต๊ะ
ค่อยไป
มึงขนก่อนเลยเดี๋ยวกูยืมรถด้วย
กูขอเพลงนี้เลยนะ มากูลากข้าหัวดีกว่าปะเดี๋ยวตั้งลูกบัวเสีย
เฮียมีรถโลเหรอเฮีย
เอาดิ
เฮียมีรถโลไหมอ่ะ
กิมขอยืมลูกบัวเสียดิกูจะลากข้าหัว
คุณปู่
500โล
คุณปู่ให้เขาไปฟาร์มอยู่ตอนเนี้ยแต่รถโลมอไซค์อยู่กับแก๊งอ่ะ500โลอ่ะ
นี่ใครอะเฮียให้ใครไปอะ
อยู่ที่เหนียวอ่ะ
มาพี่กิ๊กเหนียว
อะไรดีละ
นี่ค่ะอยู่ไหนนะ
แลน
ตัวมัน ฮะกลับมาแล้วเหรอ
เออขอโทษละ
พี่หมูไปส่งพาวหน่อยดิเผื่อมีรถโล
เออ
ดีปะ
สวยจัดเลยว่ะ
ไม่กูได้รถแล้วนี่ไง
ดีอยู่นะ
สวยจัดเลยว่ะไอ้นเนี่ย
ไม่กูขึ้นไม่ได้วะโจ
มันต้องขึ้นจากข้างหน้า
ไปดิละ
ครับเฮีย
ไปสิ
หืม
ไปสิไปสิ
อ๋อไอ้ตัวไปปะหรือว่าเบิกรถมาผมเปิดเพลงแป๊บเฮีย
แรง แรงจัดเลย
เฮียอยากวัดใช่ไหมครับ
มาลองมั้งเนี่ยขอคำมั้งเนี่ย
ได้เพื่อนรอแล้ว
เกิดปะ
จวดจวดจวด
รอแลนด์กลับมาบ้านเลยเนี่ย
ถ้าผมเอาจริงที่สุดในชีวิตเลยนะเฮีย
ขับมาชนนี่ เอาไง
จะเจอไหนเฮีย
มาไม้นี่
แต่ปลายแม่งอืด
เมื่อกี้เนี่ย M4 ใครเนี่ยโหลเอ้ย M3 ใครนี่
ผมอยู่ร้านแลนด์มาร์ค
เฮียมันเราเดี๋ยวเราเอารถเราไปวัดหน่อย
อาทิตย์หนึ่งก็ขอเคลียร์เรื่องรถประมูลก่อน
พร้อมยังครับพร้อมยังครับพร้อมยังครับ
นี่จุนะเราตัวแรงมา
ไอ้ตัวจัดเลยอ่ะ อยู่ในมือเก่งอะเนาะมันก็เก่ง ได้อยู่นะ ติดปะใช่ไหม
อะไรนะเฮีย
ยิงล้อหลังมันยิงไม่ได้
ใช่มันปิดจัดเลยผมอยู่ร้านเดิมเลย
โอ้แต่กูเพิ่งเห็นเฮีย
ลั่นจัดเลยว่ะ
ล้อหลังเปิดว่ะ
ไปเฮีย
997
ไปงานร้าน10ก่อนได้ไหม
เนี่ยมันต้องแก้เรื่องเวลาเลี้ยวแล้วมันพลิกแล้วก็กระโดดเด้งท็อป
เออแต่รถเฮียมันแล้วแก้ยังเฮียที่เลี้ยวง่ายเกินอ่ะ
มันต้องแก้มันเขาบอกแก้วันที่19อ่ะดูดิเวลาเลี้ยวเห็นไหม โอ้ยโทษ
ร้าน10มานะสามแยก
ร้าน10กี่นาทีวะไอ้หมูเจอร้าน10ป่ะหมู
กดได้แล้วกดได้แล้ว
โคตรจวนเลยว่ะแล้วเขาดูเนาะ ดูแบบจวนจัดอ่ะ
พี่เหนียวไปยังไปแล้วใช่ปะ
มันอันนี้ป่ะมัน
ขับรถกูมาเลย
มัน double clutch 200แต่มันต้องหาเนินถ้าหาเนินมันน่าจะได้อยู่เดี๋ยวหาเนินให้ดู เนินไหนวะ เนินนี้อะ เนินนี้ดีกว่า โทษครับโทษครับโทษครับ มันยังไม่ remap หรือเปล่าแล้วมันแต่มันล้มมันโหดแล้วนะ เราจะเอาให้มันครบเครื่องเลยก็ไม่ได้แต่มันยังเพิ่มได้อยู่เดี๋ยวให้โจไปเพิ่มก็ได้ต้นน่ะ ดูเดี๋ยวถ้าเป็นเนินมันจัดให้อยู่ละ ดูเลย อยากขับว่ะ แม่งจวดจัดเลยวะเนาะ เอาไปให้หมวด ไอ้หมวดเดี๋ยวเอาเดี๋ยวถามมาดู โคตรจวดอ่ะ ขอนั่งแล้วกันนะ รถอันนี้ดีป่ะ
เฮ้ย
อันนี้ดีป่ะ มันเหมือนเดิมแบบว่าโจแม็กควีนอ่ะ
ก็จำไม่ได้ละ
โอ้โหเหี้ย
มันเกือบแซงอีโบเฮียไอ้เหี้ยถ้าตรงไปไกลกว่านี้อีก
ดูตูดมันดินะ
ทำไมวะ
ไม่ยิงล้อฟรีอ่ะ
อ๋อไม่มันเป็นโมเดลอันนี้เปล่ายิงโดนเหรอ
กูลองยิง
มันกูคิดว่าโมเดลมันน่าจะบังนะ โอ้โหเหี้ยไม่มีบังมาให้กูเลย <laughs> โอ้โหของซ่อมหมดเลยว่ะไม่มีบังมาให้กูเลยว่ะซื้อของ
อะไรของซ่อมกูให้ไป8 กล่อง
หมดแล้ว แต่อันนี้ขับจวดซิ่งๆได้อยู่ อ่ะกูว่าไอ้เหี้ยเนี่ยเหมาะกับการเล่นเขา
จริงเหรอวะยางแตกอย่างง่ายเลยนะเวลาเหินอ่ะ
มึงไม่รู้ว่าดิไอ้วิลลี่มันต่อมันละ รถที่ดับเบิลคาร์ดโหดอ่ะ รถที่ดับเบิลคาร์ดโหดคือรถที่ควรเล่นเขาเว้ย ต้องเชื่อมันนะวิลลี่มันสอนกูหลายเรื่องจัดเอ้ยขึ้นไม่ได้ก้าว
ขึ้นหน้าเดินแบงหน้าแล้วขึ้น
ไม่มันต้องกดมันต้องลงก่อน
ซันเฟอร์ขายกระเลทอะไรพี่ตอนนี้ พี่ซันเฟอร์
ต้องเดินจากข้างหน้ามาขึ้น
ไหวมางัดร้าน
ไม่เอาครับไม่งัดหรอก
มันไม่ได้อยู่ที่ร้านไม่ใช่เหรอ
ได้พี่
เป็นไงบ้างดินนี่เนี่ยใช่ไหม
เหลือ2.5 ล้านพี่ผมมีอยู่แล้ว2.5 ล้าน
จริงนะ
โง่อะเป็นพวกเดอะโกสอะ
เห็นไหมถ้ามึงฟาร์มจริงฟาร์มได้ไหม
ถ้าผมฟาร์มนะพี่แต่ผมไปฟาร์มผิดวิธีไงพี่ที่ผมไปฟาร์มอ่ะ
เออก็นั่นแหละ
มึงไปฟาร์มอะไรมา
ฟาร์ม copper พี่ช่วงมันบูมอ่ะ
รวยดิถ้ามึงตอนเนี้ยมึงทำไปเนี่ยรวย ดำน้ำอ่ะขายพลาสติกอ่ะอันละ2,000
ทำดิ
ค้นหาพลาสติกกันให้ลืม
มือเล่นโรบอกไปได้ด้วย
เออ
ทีนี้
ถูกกำลังจะบอกเลย
มีคนแซะนะฮะ
จะตั้งใจไงรีนึงจะได้มันได้ล้านนึงนะ
พี่ไอ้นี่ไหมพี่มีใคร airdrop
ลงน้ำ
คนหนึ่งนะผมจองสล็อตหนึ่ง
มึงไง
แต่ดำน้ำมันรวยจริงมันรวยตั้งแต่ไหนได้แล้ว
อะไรสล็อตหนึ่งนะไอ้ไว้
airdrop พี่ airdrop
ผมอยากเล่น airdrop ด้วย
ขอหนึ่งสล็อตถูกไหม มึงแทนพี่ดิ
ผมเซียนแล้วเนี่ยผมเซียนหลาย ตอนนั้นก็จะอีก็จะซีเนี่ย
มันไม่ยึดก่อน
เออรถแม่งลอย
จวดไปหมูจวดปะ ตอนนั้นจวดจริง
จวดดิ
กูอยากรถตอนนี้รถอยู่ที่เราหมดปะวะอยากเอามาจอดเรียงว่ะ
ไปสเตเดียม
คันนี้รถใครเนี่ย โอ้โหยังต่ำเลย
รถลบมาขึ้นหน่อยพี่
มึงก็ขึ้นไปดิ